จะลวกไอ้นี่
ก่อไฟนะอาจารย์กันไฟ
โอ้โหพี่น้อง ต้มปลาข่อครับผมมื้อนี้ วันที่สิบห้าเมษายน
พศเท่าไหร่ปีสี่หก
พศหกแปดบ่ <laughs>
เฮ้ย
ได้พ่อครัวมาทางไหนเนาะพ่อครัวเนาะ
ไปไปเรื่อยกับว่าหั่นน่ะ
เฮ้ย
พ่อครัวมาทางไหนครับนี่
ไทยไทยกาฬสินธุ์
ไทยกาฬสินธุ์บ่
สี่สี่ เฮ้ย
ปลาข่อต้มใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับผม
ถูกเปล่าวะ สี่หก เฮ้ยจ้า
ต้มใส่ไข่มดแดง
กูบอกนะจ่าอย่าว่ากูไม่บอกนะงวดนี้นะ
รอติดตามเมนูครับพี่น้องกำลังคั่วเกล็ดอยู่
เก้าเก้าสี่นะบอกให้งวดนี้นะ
นี่แผนกดังไฟครับ
ทำไปยุทธในตีห้านี่
พันก่อน พันก่อนใส่เสือไล่มานี่
โยม เรียนนะเก้าเก้าสี่ก็บอกให้เปล่าเปล่า
อันนี้ก็ยังนี่โค้งหมูบ่
หลายอย่างอยู่ซี่โครงหมูก็ไอ้ขั้วตับแล้วก็ไอ้ไส้ตัน
ซี่โครงใส่
โอ้มันเปิดอะไรฟัง
บางปีกับคั่วปลาต้มใส่ไข่มดแดงพี่น้อง บรรยากาศก็ครึมๆเนี่ยมื้อนี้ สงฝนสิตกเอออย่าไข่อยู่พี่น้องบ่บ่ฮ้อน ไข่อยู่ครับ
เราไปเล่นน้ำฝนฟ้าฟ้าห้อง
เล่นน้ำฝนพร้อม
ฟ้าบ่ห้อง
ขึ้นแล้วว้านนี่ห้องมันจะย่าน
บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาสมุทรสาคร
ผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงสามเทื่อ
โอ้ย เมื่อวานนั้นลมน้ำฝนฟ้าห้องเนาะ
ฝนตกแรงทั้งไอ้ฝนตกแรงทั้งฟ้าร้อง
ตายห่า
ปลาอ้วนดีขนาดเลย
อืม
ปลาเนื้อเขียด
โอ้ยดีทำนี่
ไข่ตัวนี้อาจจะไข่นี่ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะไข่ แมนแมน
ใช่ตัวนี้จะมีอยู่
แมน
ถ้าตัวสั้นๆจะมีไข่ด้วยนะ
แต่ตัวนั้นบ่ไข่
ยาวๆตัวผู้สั้นๆตัวเมีย
แมน
เฮ้ยบังไหวไหมเนี่ย ฮะมึงไหวไหมเนี่ย
ไหวแล้ว
อ่ะรอติดตามเด้อพี่น้อง
ไหวแล้วไหวดิ
ติดตามครับผม
เอ้า
ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยนะจาเนาะ
เฮ็ดกับเขาวอยู่อีเลย
ไข่มายังมามันลำบากเนี่ย
ว่ามันตายไปโลด
เอาเนี่ย
เอออย่าว่ามันตายแต่ไม่ให้เหลี่ยมอยู่ขั้วเหรอ
ก็ไม่
เออจะเหลี่ยมกูขึ้นมาตายกันว่ะ
ก็ไม่
มีอะไรก็มีบ่
เออ นี่ปาดตัว
เนื้อหมูบ่
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูมักบ่
จะมัด
มักย่าง
ใช่
ซี่โครงหมูหมักย่างนี่พ่อครัวมาจังหวัดใดนี่พ่อครัว
อันนี้โคตับ
พ่อครัวมาเป็น
ครอบครัวมาจากไทย
ไทย
ไอ้
เชียงรายเชียงราย
ไอ้ กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บ่โอ้ นะรอติดตามพี่น้องทั้งต้มปลาทั้ง ย่างหมูเอาคักๆโลด
เอาพอแล้วปลากันไหน
สงกรานต์
เออหม้อคือเอียงเดี๋ยวจ้า
สงกรานต์ครับผม
หม้อเอียง
อ่ะเราไปต้องกินนี่โอ้ยปลาข่อตัวบักใหญ่
เออ
แซ่บ
พี่น้องเนื้อเนียนปักเลย
เออ
เนื้อขาวๆอวบ
กินหมดจะบ่นี่บักหลายหนึ่ง
อวบเลย
อืม
จักโตนี่ปลาข่อนี่
สามตัว
สาม
โอ้ดูไข่มดแดงเต็มหม้อเลย
ทำเปียกมาใส่
เบิ่งไข่มดแดงพี่น้องเอ
ทำเปียกมาใส่หน่อย
้ย
ดูไข่ปลาไข่ปลา
ทำเปียก
อือหือเบิ่งสิล่ะพี่น้อง
นี่ทำเปียกหรือเปล่า
มีดิในตู้เย็นนี่ก็มี
เออแล้วเนี่ย
โอ้มันนั้นออกมามันทิ้งไม่กลัวไปเรียนเนี่ยต้องถามเกียรติ
เอาไปดิเอามาใส่ดิ
ว้าไข่บักงามหนึ่ง
ต้มปลา
ไข่พี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาข่อแม่ไข่
ใส่ต้มปลา
เสียบๆแล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มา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 
วันที่สิบห้าเมษายนสงกรานต์ สงกรานต์มื้อสุดท้ายพี่น้อง
พรุ่งนี้ก็เฮ็ดงานแล้ว
เออมื้อก็หาทำมาหากิน ต่อไป
หากินหาแดกแล้วพรุ่งนี้
เออ ชีวิตต้องสู้
ชีวิตเราสู้ สู้ไปเรื่อยๆ
จนก็จะหมดลมหายใจ
อืม
ตายกันไปข้างอ่ะ
ใจคนขาด
โอเคครับพี่น้องรอสุกครับผม
อ่ะ แซ่บแซ่บ
เอ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้จะพวงกันได้พี่เนียน
แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ เอาเอา
หลายบ่เอาไว้พ่อตันจะพวงหลายบ่
เอาอาจจะมีเยอะอยู่
เอาไว้ละไว้ในหันหม้อ
เอา
จงไว้แล้วน้ำ
ข้างหม้อละ
เอา
เดือดแล้วกาพ่นน้ำข้าว
เอามาตักกินรถหม้อ บ่ไอ้ที่ว่าอยู่หันตักเอาไว้ไปพวงเดี๋ยวพวงไอ้พ่อตัน
พี่น้องมาสังสรรค์กันสงกรานต์ เสียบด้วยกันครับผม
จะลูกโดดใช่ไหม
โอ้ย โอ้ครับไอ้โอ้ย
แยะลูกโดดใส่
มีแห้งงานของมัน
ลงแก้วนะลงมาลงแก้วนะนะ
ลงกับลงรถกินแม่นี่เอาอ่ะ
กินแป้ง
เนี่ยอยู่นี่ไง
มืออื่น มืออื่นกินอีกเดี๋ยวมืออื่นเขามาเลี้ยงอีกมืออื่นเนี่ย ไหลเลยมืออื่นเนี่ยเดี๋ยวมือนี้ขอเวลาไปหาเงินก่อน
แบ่งมันนั่นแหละเอามา
พรุ่งนี้พี่เนี่ยเราซื้ออะไร
โอ้ยสมุนไพรพี่น้อง
นี่นี่นี่มีเนื้อเสริมพร้อมนี่
ต้มยำต้มยำกินแล้วก็ จัดเลยเดี๋ยว
นี่อย่างโอ้อันนี้สมุนสมุนไพรล้วนๆครับผมอันนี้สมุนไพร
นี่ เออสมุนไพรล้วนๆเลย
เวลาไปนอน
นี่สมุนไพรใบหม่อน
หาได้มาเลี้ยงนี่กินอย่างเดียว เพราะว่าจ้างห่วงห้าอย่างใจก็เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ซองซองเมืองดีอันนี้อันนี้คือนี่นี่สมุนไพร
บังไปไหน
ยังดีเลยนั่น
บังไปเติม
อ้าว
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับผมรอติดตามครับผมพี่น้อง
น้ำจิ้ม เราจะได้ย่าง ย่างเดี๋ยวนี้
เอาเดี๋ยวขาลูกโดด
บังไปเติมแล้ว
ลูกโดดป่ะมาลูกโดดมาใส่สัน
ลูกโดดทานเลย
ของไก่อยู่หน้าห้อง
ลูกโดดมาใส่
อย่างไร
เดี๋ยวขวดซะก่อน
เออสิงคโปร์เออเขาก็เล่นมวนกันทุกจ้าจะมาอยู่เนี่ย
ใส่เลย
บังบังให้ไปทำน้ำจิ้มไปไหนวะ
ตามพวกพวกพวกเนี่ย
ไปแล้ว ตายเลย
พี่เดียน
ไปบางปิ่งก็เหมือน
เอออยู่ดีมีแห้ง
ใส่ลูกโดดพี่น้อง
ขี่รถไหม
ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
มีโชคดีทุกคนมีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภเลย
เฮงเฮงค่อยๆเฮงๆครับพ่อ
ไม่เสียน ให้เมียได้อะไร
ข้าเป็นลูก
มึงอย่าเมาหลายเลย
อย่าเมาเลยอย่าเมาเลยมันนี่อย่าเมาเลย
เอออย่าเมาเลย
ว่ามือเปีย
โอ้ ย
เอออย่าเมาเลย
เขาเขาก็ป่วยซ้ำกัน
เฮียปูครับเฮียปูครับครับ
ครับ
ไทย
ผม
ไทยไทยอุบลว่าอย่าเมาเลย
เปียเงิน
ต้องทาจัดให้เขาได้ไหม
เปีย
ถ้าเมาจัดให้เขาปั๊บเฮ้ยมึงเลี้ยงมึงเมาได้เถ่าน่าเลย
เดี๋ยวนะ
เอาซีมเบิ่ง
พอกายพูดเลยปืดเลยขอกันไกลเขามานี่เลยมือเถ่า
ซีมเบิ่งพี่น้อง
ลูกโดด
อุ้ยใส่ละเยอะแท้
ซีมเบิ่ง
ส่วนก็คน
นั่นแหละ
ให้เฮียปูแล้วเป็นหยัง
มันหลายคน มันหลายคน
เนี่ย
อืม
เยอะเกิน
ยอดไหมเนี่ย
ใครจะกินบักเผ็ด
ยอดเลย ทำวันเฮา
น้องเลยล่ะ
ฮะ
อะไร
แซ่บแซ่บ
เราอันนี้
บ้านบ่ได้กลับครับ บ้านบ่ได้กลับ
กำยังเนี่ย
ลงลงลงไปนี่
วางไว้ตรงนู้นเลย
ใส่บักเผ็ดหลายแท้
เขาบ่มีบ้านในห้อง พ่อแม่ตายเลยบ่ไป
ปล่อยเขามีบ้านเนี่ย
เออมึงไม่น่ามีหรอกดูแล้ว
มีแล้ว
ไปไป
บังไม่น่ามีหรอกบังไม่อยู่บ้านเพื่อ
ไม่ไม่ถึงหน้าหน่อยไปยุ่นกูแล้ว
ขายอย่างข้าวพี่น้อง
บ้านใหญ่ด้วย
กำลังเดือดครับ
เออมีแต่บ้านใหญ่
เออจ่ายไปเยอะไปจริงนะจ่า
ไปอ้วนมากินเลยอ้วนมากินเลย
ไป
บรรยากาศสงกรานต์ครับวันที่สิบห้าพี่น้อง
มันพกเอามาถือไปไหม
มาเจ็ดพวกมากิน มีปวนมาน้ำอ้วนน่ะหน้าบ้านน่ะ น้ำซัวแมงแต่ว่า
มือนี่
โอ้ยกูปรุงแล้ว
เอ๊ะ
ก็นัวอยู่ดิ
กูปรุงไปแล้ว อย่าไปใส่อีกเค็มไม่กินไม่
เข้มเด้แม่นความโลด
ไม่กูจะกันนะ ฮะ
ปรุงแล้ว
น่ะ ถูกถูกแป้งให้ไปนะตัวนี้แป้งให้ไปนะตัวนี้
เป็นไงจ๊ะ
สุกแล้วสุกแล้วเอาเลยใส่ออก
มันส้มมันมันส้มมะขามแล้วก็ส้ม
ไม่
แดงหอมไหมไข่แดงหอมไหมแม่เป่งมันน่ะ
ไอ้ติ้งแล้วของมัน
ใส่หมดเลย
ไอ้ติ้งเนี่ยนอนหนาว
พ่อหมอบ่น่ะ
ไม่พอ
ใส่เลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยุบเอง
ใส่แห้ง
ไอ้ติ้งนอนหนาห้องใจเลยนอนในห้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียน
อื้อหือพี่น้อง
ใจเลยนอนในห้องไอ้ติ้งนอนหนาห้องนอนเฝ้าห้อง
คนแห้งมาเลย
โอ้ยยั่วๆเลย
เดี๋ยวคนคนกายคนเน็กลง
เน็กลงซื่อๆพอแล้วเออแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหอมมีกลิ่นหอมเลยแบบหอมมากันแย่ง
จะเฝ้าจะเฝ้า
โอ้ยบ่อ้วนขึ้นซิมใครวะ โอ้พี่น้องว่าบ่อ้วน
ของแซ่บ
ของแซ่บเพิ่นวะอ่า
ออกเลย
จัดไป
จะย่างนี่จอด
เดี๋ยวได้ทำยุบอะไรกัน
ยุบเลยเลยโดนโดนยุบแล้ว
ยกยกมาเร็วนะ
เดี๋ยวมาย่างหมูต่อพี่น้อง กินสงกรานต์เฮา
ขอเงินเยอะเหลี่ยมมาซื้อเบียร์ลังนึงนะมื้อน่ะ
ว้ายขอรถกูขอไปเลยกู
โอ้เจ๊กันตัวน้อยบ้าบ่
นี่เงินกูมีเลย
มื้อนี้เขามาโทรมาทำนี่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
บักตอบว่าไปเพียน
อื้อหือยั่วๆเลย
โทรศัพท์
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องไม่ใช่มือถือ
โอ้ไข่แตกมาเลยว่ะ มันไปคนเลยว่ะหัน
เยอะไหม เยอะไหม
ประเด็นเนี่ยมื้อนี่ขอเงี้ยผมเดี๋ยว
ยั่วๆเลยยั่วๆยั่ว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวน้องที่เลี้ยงเองกับหลาน
อ้าว
ถ้วยตั้งถ้วย
ก็บักตั้มผมเป็นหนีมันอยู่ข่อยสิใส่หนีมันมื้อนี่ข่อยสิ
บ่นี่
เออแล้วมันไปหาเงินใส่หนี
เอาเทให้น้
มาถ้าเตานี่ด้วยนี่ไปตั้งด้วยนี่
ำตักสองถ้วย
เนี่ยตาบสวงซี่โครงมามาย่างเลยห้องมือนี่กินกันแซ่บ
แบบนี้
เอาพรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วบอก
ทำแล้วทำพรุ่งนี้
ทำหรอกไอ้แล้วบอกไก่มั้ง
แล้วยังไงมันเคยตู้ข้างๆนะอย่าง
ๆพี่ไดซิมสามคนเลยเสียบ
ไปเหยียบไก่
ผ่านบ่
ผัดของเครื่องเทศหอมหอม
จางเลย
กินแล้วเอออ้วนออกมากิน
เดี๋ยวออกมาแล้ว
ออกมาออกมาทำไมเนี่ย
แล้วไปมักกัน
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ความความวุ่นวาย
ป้าดิป้าดิ
นั่ง
เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่เกลือไปเยอะเปล่า
พอหนึ่งใส่
ตัวเล็กก็ใส่เกลือ
กูเนี่ยใส่
ไม่รู้จะรู้ว่าจาง
ใส่ตึงยาสอนนะ
เป็นคนกินจืดนะ
จมน้ำปลาไปหน่อยเดี๋ยวจาง
เอาสอนนะสอนนะชิมมัน
พูดขับเลยว่ะ
เย็บหมูไปทั้งเลย
สิบเจ็ด
เย็บบอกมืออื่นมืออื่นมาผีเด้อ เออมือมาผีเดี๋ยวพ่อสินเนี่ยอันนี้ผู้กินเบียร์กันเนี่ยผู้สินซื้อเบียร์ให้ลังนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปซื้อเรากินน้ำกันนั่งกินน้ำกันลองเราเกะ เออ
ไปสิเราใจต่ำอยู่แล้ว
ไปสิเราใจไงใจหัวใจเราไงก็ตับเนาะ เออเอาอย่างไปเด้
ไม่ไป
เดี๋ยวตาหล่นต้มปลา
ตักเอาลูกเอาลูก
โอ้เสียบครับ
เดี๋ยวนี้ตักไปเลยนะมันยังไม่ยาก
โอ้หอมมันหอมเพือง
เออหอมไอ้เครื่องเทศ
จางจางจาง
จางนี่ว่าจาง
ชิมไหมชิมไหมชิมไหม
อย่าง
แม่นบ่
รถยังมาขายน่ะไป
น้ำปั่น
ไปต้อง
น้ำปั่น
มาอย่างตอนนี้กินเบียร์แล้วนั่นเด้อ
แม่นบ่
เอา
บ่
มาตามเติม
แม่นเนาะ
ไปนั่นนั่งท้องป่วยกัน
เอาอยู่บอกจำยืมเงินตั้งสามบาทกันนะยืมเงินตั้งสามบาทขอตั้งสามบาทไม่ยืมหรอกขอ ไม่อยากเป็น
ยืดเปล่า
ให้บักตอมเอา
พอดีเนี่ย
บ่
ให้บักซื้อบักตอม
ได้เลย
ตายบ่
เอาโอ้ยฝนตกบักตอมเอาน้ำยัง
โอ้ยผมบ่ได้
บ่ เอาเลยตอมตอม
ไม่ไว้เนี่ยผลไรกูอีกแล้ว
น้ำปั้นมาแล้วเอายังมาแม่ เอาเงินน้ำมึงตั้มนี่เร็ว
อ่ะ
อืมพอดีแล้ว
เอาน้ำมึงตั้มเนี่ยเอาสามบาทเนี่ย
อ๋อ
ชาวบ้านก็เอาน้ำตั้ม
เอาไปกินข้าวตากฝนกูบอกแล้วง่ายไปคนนี้ดีแล้ว
เฮ้ยเห็นไหนเอา เห็นแล้วเห็นไหนเอาเห็นแล้ว
เอา ไปซื้อน้ำ
นั่งยัง
โอ้สวัสดีครับนะแม่คุย
วันนี้
มึงไปซื้อน้ำ
วันนี้ใส่มันไปซื้อ
เอานี่แม่
มึงกินกินน้ำยัง
เรา
เอา
มึงไปซื้อ
เอาแม่
แกมันซื้อเราของน้ำแข็ง
เอามึงเอาไป สิบบาทน่ะ
เอาแม่มันคนละคนละแก้วนะ
บ่บ่บัดดีเลยมันมาซื้อจ้าคือกันต้องสอนมัน
เอาเงินทองมันเหลือสิบห้าบาทมันบอกมันหน่อยพอ
สอนมันมันก็บ่บัดดี
มันมายี่สิบมันว่างอยู่ไหมนะ
เดี๋ยวไปถ่ายเนี่ย
ช่วงนี้มันเงินช่วงนี้มันเงินไอ้
บัดดี อันนี้บ่บัดดีเลย
ไอ้เฟื่อนะ
เมื่อไหร่บ่บัดดี
เขาย่างอะไรเนี่ย
ช่วงนี้
เสยแม่ง
บอกตรง
ว่าช่วงนี้เงินเฟื่อช่วงนี้
โอ้ยต้องสอนมัน
พอจ้างเขาไปซื้อเราบ้านนี่ขอบ้านเงินทองเอาไปเด้อ
ต้องสอนมันให้บัดดี
มันไอ้สิบห้าบาทแล้วเหรียญสิบก็เหรียญหาเอาเลย
ต้องมันบัดดี
แบบนี้นะเขามักแบบนี้นะ
เออบอกว่าดีครับ
อืมกันนู้นว่ะ
บัดดีไหมบ่แมนโอ้ตายบ่บัดดี
เติมน้ำไหมนะ จำ
ไม่
น้ำน้ำนะเออ
ไม่
ยัง
น้ำมันน้อยต้องน้ำไหล
ขอบคุณครับเออ ตอนรู้เฮียปูนะ
ดีแล้วแซ่บดีนั่นแซ่บดี
หอมหอมหอม
เฮียปูขอบคุณหลายๆครับเด้อจะกินปลาควา
โอ้น้ำแห้งแล้ว
เออ
เหลือตอน
น้ำน้อยพูดด้วย
หมอมันหน่อยหมด
ด้วย
ตีหาก็เห็น
บ่หน่อย
บ่น้อยหรอก
เมียปูเลยครับ
น้อยไปพอกันเขามือกับผัว
บังบังอย่าให้ไหม้นะ
ตีสี่ตีห้าพอกันแล้ว
ไปนุ่มกับบ้านบ่
เออ
สมปวงไปนั่นเดี๋ยวสมปวง
ไปหาเออสมปองเมียจ้างเขารถให้ไม่ให้มาแล้ว
โอ้สปองเรา ไอ้กลับบ้านนานแล้ว
ก็บ้านโดนแล้ว
ไปแล้ว
เขาไม่มาเลย
บ่ไหวแล้วเขาก็เบื่อนายเนาะ
อืมเขาว่าแม่จะมาเขาจ้างเขารถให้บ่มา
แม่แม่บ่ให้เอาคืนมันบ่
ไม่รู้เลย
บ่อยปัว อืม
อืม
พอเห็นลูกกับเมียเราไปตลาดสองคนเลย ไปซื้อของมาขายจอดเซเว่นลูกกับเมียเราลงมา
กูหมักเองวันนี้ไม่เค็มไม่กูหมักเอง
กินแม่ตากฝนรวด
สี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 สวยใส่ใส่
ตั้ม น้ำปลาเป็นไงตั้ม
ใหญ่เดียวนึงก็ยังอะไรครับแบบนี้คือมึง
น้ำปลาเป็นไง
เสียความรู้สึกดีว่ะ
ยังไงน้ำปลาลุง
เจ็บเนาะ
ปลาอยู่ที่น้อย
จังจัง
มันต้องหมักให้เมื่อวานจืดเกิน
มันจืด เป๊ะนัวหรอเป๊ะ
จังมันเล่นกันแหละพอเห็นแหละ
พอ
ใหญ่เลย
เห็นแล้ว
เจ๊เจ๊
ใส่
เออ
ใหญ่มันใหญ่
เจ๊เจ๊นี่แต่กูเลี้ยงนี่นี่
เฮ้ยกูหมักอย่างดีเลยเนี่ย
เขาให้กิน
บางอย่าให้ไหม้นะ
แต่เขาให้กินไม่ได้กลัวเขา
กูใหญ่แล้วกูมีหมองไว้
โอ้โหเหนียวว่ะ
เดี๋ยวกูจะกูมีหมองไว้นะ
ไปไปกันไป
กูขนเนื้ออะไรล่ะค่าแท็กซี่ค่ากูเติมเนื้อสองพันนั่นแหละไปกลับ
ทีเดียวที่เขาถูก
มันก็ว่าสิคนแม่เราก็
ไปยกไป
อ้อมปากกัน
ที่เจ้าเขาไม่อยู่
กูใหญ่ออกไปแห้งแล้วกูมันสิย่านไผ แต่อยู่กูยังเถียงกันอยู่เหมือนเป็นยังกันอยู่ตัวมือเถียงกัน
แม่
บางอย่าให้ไหม้นะ
แม่มันพอดีต้มปลาแม่มันพอดีมันกิน
มือเถียง
บ่เขาบ่ได้ใส่ปีเขากิน
อืมเสียงฝนนั่นน่ะ
เสียงมาแล้วอ่ะ
อ๋อเก็บ
ดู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 
โอ้ยมาโลดมาโลด
มา
โอ้ย
แถบเลย ง่ายเนี่ยง่ายเนี่ย ไปไปหน้าบ้าน
มาโลด
บอกแล้ว
เบิ้ง
เกรงใจเพิ่นเพิ่นไม่อยู่น้ำเขากะแต่เพิ่นอยู่แบบสบายสบายนะ
ฝนตกพี่น้องฝนตก
ลงมาทางบ้านเขาอย่างนั้น
ฝนตกก็เปลี่ยนหมอง ฝนตกครับผม โอ้ยอากาศดีขนาดเลย
แค่ละ น้าเจ้าหักนี่มันบ่
แต่ว่า
ไป
นี่แต่ว่าผ้าห่มไผบ่เก็บ
เจ๊อะพวกผู้หญิงไปไหน
แจมเลย
บ่หนาวหรอกวัวมันหูจะพวงปล่อยมันตายหมด
ต้องอยาก
วัวมันหูจะพวงมันนั่น
ต้องจำไว้
แต่ลำโพงเอาลำลำโพงลำโพงลำโพงมาสามคนเลย
นี่นี่บักเสือก็บักเสือกินมันไม่ได้เลยบอกเสือมันแรงลี่
เออมึงมองกูความผู้หญิงเหรอ โอ้ยมันหลีก็แทง
ที่นอนเปียก มัดหมาเลียนมัดมัดหมามัดแมวเลียนเลียนหนีไปเลยวะ
บ่บ่มา
เล็ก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 
เนี่ยคือว่าบ่ย่านฝน
โอ้ยเว้ยมึงนี่นะ
โอ้ยนั่งหลัง
เห็นแมวยังอยู่นี่เห็นแต่ดับเบิลยู
ไหนนี่
วาย นะ
ไหนนี่
เออ ดับเบิลยู วาย พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ตื่นวะ
พิมพ์เลิกพิมพ์เลิก
ไปไป
เบิ่งดูพิมพ์เลิกตัวมันงามอะไรน่ะ
ตัว
มามา
ไม่ตัวไหน
ตัว
ก่อนก่อนมาอีกบ่
ไหนไหน ไหน ไหนไหนแบบนี้
เจ้าไป
แบบนี้ดูเลยวะ
เอา เอานั่นแบบไอ้โต๊ะกิ้งเลยเอาไป
อะไรเงี้ย
ตรงนี้คือเรื่อง
แล้วนี่นี่นี่จะน้อย
บอกว่าบอกว่าเนี่ยบอก
คนเขาดูมันคนบ่ดีบ่ดี
โอ้ยโฆษณาว่ะนี่นี่นี่
โฆษณาเขา เขาบ่ได้เงินเขาเนี่ย
เดี๋ยวมาไป
อ้าว พี่ใหญ่เต็มที่เลยพี่ใหญ่เต็มที่เลย
เจ็บเจ็บเจ็บนี่เราเหมือนไป
อ๋อ กินแต่ปลาคอไงเว้ย ไหน
ตักแล้ว
ใส่ก็ได้มันใส่สามวันได้ครึ่งโล
ไป
ได้ครับ
บอกมาขายของเจ้า
ไปเอาเหมือนกัน
นี่บักยามันก็สั่งคือกัน
โอ้ยมันว่า ว่าหักคอเลย
ยามันท่านมีเวลาอยู่
ว่าอย่างน้องนี่หักคอมันเลย
เดี๋ยว
ตามไหน
ไม่ความไปแอบนั้นกัน วันนั้นยังฟันสี่สิบแล้ว
โซ่นี่ไม่โซ่ข้าง
เดี๋ยวมานี่ฟันเลย
ไอ้บัวอยู่ผมไม่นับอยู่บ่
แล้วแปดพันที่
โอ้ยบ่ได้มาไม่ต้องเพิ่งตายหาแล้วไม่ใช่ล่ะไม่สูง
นี่เพิ่ม
น้ำได้น้ำได้
ไม่ใช่ล่ะ
ครับ
โอ้ยอยู่พี่อยู่พี่
โอ้ย
ถ้าบอกว่าทำไมอยู่เว้ย ว่าจะ ว่ากูบ่ได้มาได้บ่
ครับ
กูบ่ได้มา
ผมว่ากับเพียง
แล้วจะทันด้วยครับ
ห้าร้อย
เฮ้ยมันห้าร้อยมันไม่แรงได้ไง
ห้าร้อยมีเลยไม่เอาเอาไปเลย
ไม่ทันเลยเหรอ
อยากฟัง
ไม่เราอ่ะเอาให้นั่นนี่
คือว่าที่ไหนคือว่าโซ่เดียว
เออ
ใช่ กินมาที่โต๊ะ
เอาครับโดนไอ้นี่พอดีเลยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวยันมิ โดนน้ำเปล่า
ตายนะตักมันข้าวออกมา
ว่ายังไม่กลับมาเลย
เอาเอาขวดเข้าในเลย
เอาแบบไม่ไหม้นะครับหัวหน้าเอาแบบไม่ไหม้นะ
เอาขวดเข้าในเลย
บังบังบังเอาแบบไม่ไหม้นะ
ใช้จานเดียว
เฮ้ยมันไหม้เฮ้ยคุยเอาแบบไม่ไหม้
ตามจานตามจานมา ตามจะเอาไอ้นี่ให้
ไอ้หัวเหรอ เออ
นายยังทักมาอยู่นี่
ฝนตกครับพี่น้องเสียงดังแห้ง
พอแล้วบังพอแล้ว
บรรยากาศครับผมสมุทรสาคร
พักบ้างอะไรบ้างบอกมันอ่ะ
ทักบ้างอะไรบ้าง
บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องฝนตก
มันรู้ก็คือพ่อ
ต้มปลาคอมานี่
ว้ายว้าย
แข็งแน่แข็งแน่
ไอ้
อะไร
ยัง มันมันมันเพิ่งนึกได้เกือบเดือนแล้วนี่ ถ้ามันต้องทักหาผม ไอ้ยังหาวางแผนไว้เยอะแยะเยอะแยะหมดจริงถึงนู่นแล้วเนี่ยถึงไอ้พังงาแล้วเนี่ยเออถึงนั้นก็ผมนี่
แม่น
คุณจะหลอกเอาเงินกับผู้หญิงดิแต่ผู้หญิงหลอกเงินเรา
เขาก็รู้ว่าเขาหลอกเราแต่
เขาโทรมามันก็บอกเขาไปดิตอน
ไม่ใช่ใครหรอก ไม่ใช่ใคร
ผมไม่ชนะกันแล้วผมจัดการแล้ว
โอ้ยฮอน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 
ใครเลย
ฮอนฮอนแล้วครับฮอนฮอน
ใครเลยรู้ว่าเจอไม่ใครอ่ะโดนแม่โดนเลย
โอ้โหพี่น้องมามามาครับผม
ตัวยั่วครับตัวยั่วครับ
ยั่วเลย
โทษจาก
อะไร
อือหือ
ปีนี้เนี่ยฝนตกเยอะปีนี้ก็บอกฝนจะมาเยอะ
แต่แต่
ถ้าตกหนักสามวันได้เจ็ดวันเจ็ดคืนนี่แท็กซี่ขอจะตาดกลับกาฬสินธุ์ได้เลยเนี่ย
ไปแม่
ตามที่ไหน
เอ้าหมอปลายทำนายยังบ่เห็นบ่ ฝันกัน เขาว่าแก่นขอนมาเลยนะไอ้หนุ่มแก่นขอน ขอนเข้าไทยก็แข็งมา อ๋อ เจ็ดวัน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 
เอ้า จ้าไปเลย อ่าเขาไปตลาดหมด
ปลาเปล่า
เฮ็ดยำดุมบ่ อืม ถึงว่าเฮ็ดยำเลย
ไหนไม่มีใครอยู่เขาไป
เอา
มีใครทำยำเป็นไหม สีน้ำไม่เฮ็ดยำ
ไปครับพี่น้องคลิปนี้ ฝนตกครับผม อากาศดีแห้ง ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ พอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง นี่บรรยากาศวันสงกรานต์วันที่สิบห้าครับ
ลาพรุ่งนี้ลา
ฝนตกอย่างแห้งเลย
ไอ้มันหนึ่งเนี่ยนะไอ้นี่เนี่ย
พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ